Made in Thailand แดนไทยเท่วันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมความน่ารักของน้องหมูด้วง เอ๊ะชื่อดูคล้ายๆกันใช่ไหมหมูด้วงเขาเป็นฮิปโปโปเตมัสแคระนะคะ เป็นขวัญใจประจำสวนสัตว์ขอนแก่นกำลังฮอตฮิตแล้วก็โด่งดังในโลกออนไลน์ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าน้องหมูด้วงเนี่ยเป็นหลานของหมูเด้งแหมต้องเรียกดีๆนะชื่อค่อนข้างคล้ายกัน
อืมค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตระกูลเดียวกันเลยนะคะ ที่ตอนนี้กำลังขยายฐานแฟนคลับไปทั่วโลก เราไปติดตามจากรายงานของคุณสิทธิกรจันทสารค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ฮิปโปโปเตมัสแคระหมูด้วงตัวนี้มีลักษณะอวบอ้วนคล้ายหมู คอและลำตัวจะมีลักษณะย่น เป็นปล้องจนได้ชื่อว่าหมูด้วง ปัจจุบันอายุ เจ็ด เดือนเป็นเพศผู้ โดยในทุกวันเจ้าหน้าที่สวนสัตว์จะเตรียมหญ้าผักและผลไม้เป็นอาหารให้น้องหมูด้วงได้รับประทานเป็นอาหารมื้อหลัก จากนั้นจะพาน้องไปแช่อ่างน้ำจากุซซี่เพื่อคลายความร้อน พร้อมด้วยของเล่นจากธรรมชาติคือลูกมะพร้าวแก่ พฤติกรรมสุดน่ารักนี้ทำให้ผู้ที่พบเห็นต่างหลงรักและกล่าวถึงความน่ารักคล้ายกับหมูเด้ง ผู้ที่เป็นญาติที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ในช่วงวันหยุดผู้ปกครองพาเด็กๆมาชมหมูด้วงที่สวนสัตว์ขอนแก่น โดยได้รับแรงบันดาลใจจากสื่อออนไลน์ทำให้เด็กๆเกิดความสนใจและอยากมาพบหมูด้วงตัวจริง นอกจากจะเพลิดเพลินแล้วยังได้เรียนรู้พฤติกรรมสัตว์ในสภาพแวดล้อมที่ใกล้ชิด สร้างประสบการณ์นอกห้องเรียนให้กับเด็กๆไปในตัว
อ๋อดูจากสื่อค่ะดูดูจากทีวีบ้างเฟซบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะพอดูแล้วมันน่ารักอ่ะก็เลยอยากมาเห็นตัวจริงว่าน้องเป็นยังไง
น่าจะศึกษาในในโทรศัพท์ TikTok อะไรเขาค่ะเขาค่อยรู้อย่างตัว อะไรนะอะไรโบล่าโบล่าอะไรอะคุณแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็บอกว่าใช่ตัวนี้เราก็ไปอ่านเออก็ใช่จริงๆเขารู้จักหมดนะคะแต่ว่าเพราะว่าเขาศึกษาในโทรศัพท์ TikTok นี่แหละค่ะ
อ๋อค่ะพอดีน้องปิดเทอมอะค่ะแล้วก็เห็นจากสื่อโซเชียลพอดีก็เลยเห็นเขาความน่ารักของหมูด้วงแล้วก็หมูเด้งนะคะเขาก็เลยอยากดูก็เลยพามาดูพอดีใกล้บ้านนะคะใช่ค่ะเป็นสวนสัตว์ที่อยู่ใกล้บ้านค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาเดินทางมาชมความน่ารักของหมูด้วงนะครับ ทางสวนสัตว์จังหวัดขอนแก่นได้ส่งความน่ารักของหมูด้วงผ่านทางแฟนเพจสวนสัตว์จังหวัดขอนแก่นครับ และด้านหลังของผมณขณะนี้พี่ๆกำลังทำการไลฟ์สดให้แฟนคลับของหมูด้วงได้รับชมครับ ผู้อำนวยการสวนสัตว์ขอนแก่นได้ให้ข้อมูลว่าหมูด้วงได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับสวนสัตว์ โดยในช่วงวันหยุดมียอดผู้เข้าชมสวนสัตว์เพิ่มมากขึ้นกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวมาชมกว่า หนึ่งหมื่น คน สวนสัตว์จึงได้จัดกิจกรรมให้แฟนคลับได้สนุกกัน ทั้งการไลฟ์สดบนแฟนเพจ และกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญ เช่นวันฮาโลวีน ที่พี่เลี้ยงจะแต่งตัวสยองขวัญ สร้างความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยที่ได้รับชม
สิ่งที่น่ารักที่สุดก็คือเวลาเขาลงน้ำเขาจะมีการกระโดดเล่นน้ำเหมือนโอ้ได้อ่างได้จากุชชี่ใหม่แล้วก็เล่นน้ำกระเพื่อมน้ำน้ำเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขที่สุดค่ะในเรื่องของหมูด้วงค่ะ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ถือว่าเศรษฐกิจในเรื่องของความรายได้และก็จำนวนคนที่เข้ามาเนี่ยพุ่งขึ้นมาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะคะ เปรียบเทียบจาก ปีที่แล้วนะคะ
นอกจากหมูด้วงยังมีแก๊งตัวตึงอื่นๆ เช่นหนูยักษ์คาปิบาร่าที่น่ารักเดินพาเหรดโชว์บนสะพานไม้ด้วยความพร้อมเพรียง และไปชมสิงโตกับลูกๆทั้งสี่ตัวที่สามารถเข้าไปให้อาหารและถ่ายรูปอย่างใกล้ชิด และเร็วๆนี้จะเปิดให้นักท่องเที่ยวช่วยโหวตตั้งชื่อลูกสิงโตอีกสี่ตัว รวมไปถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวต่างชื่นชอบ คือการป้อนอาหารกวางนานาชนิด ทำให้ครอบครัวได้เพลิดเพลินไปกับการสัมผัสสัตว์อย่างใกล้ชิด บนพื้นที่กว่า สามพัน ไร่ที่สวนสัตว์ขอนแก่นยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ทั้งสวนน้ำที่มีบรรยากาศทะเลบนภูเขา ให้ครอบครัวได้สนุกสนานและคลายร้อนไปพร้อมกัน เรียกได้ว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ทำให้ทุกคนเพลิดเพลินและมีความสุขครบครันในที่เดียว ข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่นระบุว่าในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา การท่องเที่ยวในจังหวัดขอนแก่นสร้างรายได้รวมกว่า สองหมื่น ล้านบาทโดยส่วนหนึ่งมาจากความนิยมของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนสวนสัตว์ขอนแก่น สิทธิกรจันทสารสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
น่ารักมากหมูด้วงเป็นเหมือนกับหลานหมูเด้งนะคะ แต่ว่าบางทีความดิดเด้งความ
ใช่ค่ะ
alert นี่อาจจะยังไม่เท่า
อ่ะคนละบุคลิกกัน
อ่าคนละบุคลิกกันไปดูได้น่ารักมากจริงๆนะคะ มาดูการเมือง